มาวันนี้เนี่ยมาพร้อมกับชาว มนุษย์ล้อ ซึ่งก็เป็นทูตอารยสถาปัตย์เพื่อจะสำรวจ เพราะเมื่อก่อนนี้เราจะพูดกันเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวที่ ปลายทางว่าเมื่อถึงที่ไหนแล้ว มีที่ไหนที่พอให้คนพิการ คนนั่งวีลแชร์ คนสูงอายุเขาสามารถเข้าถึงได้ แต่เวลานี้เราก้าวมาสู่เรื่องการดูเรื่องเส้นทาง ดังนั้นก็ตั้งแต่ออกจากกรุงเทพมาเราก็เริ่มสำรวจมาเลย ตั้งแต่จุดนัดพบ ปั๊มน้ำมัน ห้องน้ำระหว่างทาง อาหารการกิน จนกระทั่งมาถึงที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกใช้เวลา สะดวกจริงๆ แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นการไปเยี่ยมชุมชน แล้วก็ได้เห็นนะครับว่าแม้จะเป็นตลาดเก่านับร้อยร้อยปี พี่น้องชาวจีนชาวไทยอยู่ร่วมกันอย่างราบรื่น มีอาหารการกิน มีขนม มีวัฒนธรรมประเพณีที่น่ารัก มีการอยู่อาศัยด้วย เรือนไม้ที่มีเอกลักษณ์ แต่ว่าในขณะเดียวกันเมื่อใส่น้ำใจเข้าไป ท่านได้ทำให้มีทั้งห้องน้ำคนพิการ ทำให้มีทางลาดที่จะทำให้เชื่อมต่อสำหรับคนที่ต้องใช้ล้อ คนที่จะใช้ รถเข็น หรือแม้กระทั่งคนที่มีลูกเล็กมาแล้วก็จะต้องจูงลูก หรือว่าจะเอาลูกทารกนะใส่ในรถเข็นเด็ก ก็สามารถมาถึงได้ ดังนั้นเราเห็นศักยภาพแล้วครับว่าการท่องเที่ยวทางน้ำในประเทศไทย โดยเฉพาะตามแม่น้ำลำคลอง ได้ดูวิถีชีวิต ได้ดูความเป็นไปของชุมชน ได้ดูประวัติศาสตร์ ได้ดูวัฒนธรรม ได้ทานอาหารท้องถิ่น ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ใครๆก็ใฝ่ฝันและปรารถนา ทั้งคนไทยและชาวต่างประเทศ วันนี้ได้พามานั้นเนี่ยนอกจากมนุษย์ล้อที่เป็นคนไทยแล้ว ชายและหญิงก็ยังมีมนุษย์ล้อที่เป็นชาวต่างประเทศ ที่เขานั้นเนี่ยบอกกับผมว่ามีคนอีกจำนวนมากเลยที่เป็นแบบที่เขาเป็น เขาไม่ได้สมัครใจที่จะเป็นอย่างนี้หรอกครับ แต่ว่าเขา บัดนี้เนี่ยเขามีเงินสะสมเงินเก็บที่จะต้องเอาออกมาใช้ เขาอยากจะไปเที่ยวดูโลก แต่สถานที่ที่จะรองรับพวกเขานั้นเนี่ยยังมีจำกัดอยู่มาก ดังนั้นวันนี้ที่ตลาดหลักห้าที่ชุมชนหลักห้าแล้วก็ที่เหล่าตักลัก แล้วก็ตลอดจนที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวก โดยความร่วมมือระหว่างชุมชน แม้กระทั่งสาย คฤหัสถ์สายสังฆวาส ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอ นายกเทศมนตรี ท่านผู้บริหารในระดับต่างๆ กำนันผู้ใหญ่บ้าน มาให้การต้อนรับมนุษย์ล้อที่ทำให้เรามั่นใจได้ว่าเราสามารถไปในเวทีนานาชาติสากล แล้วก็เล่า ที่จริงแล้วใครที่ติดตามดูภาพการท่องเที่ยวของประเทศไทย ตั้งแต่เรามีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยขึ้นมานั้นเนี่ย ภาพที่ขายไปตั้งแต่รุ่นแรกๆเลย ก็คือยักษ์วัดแจ้งกับตลาดน้ำ ก็ที่นี่แหละครับที่เป็นภาพที่ขายประเทศไทยเป็นรุ่นแรก และจะสามารถคงอยู่จนถึงวันนี้ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ที่คนไทยภูมิใจ คนเมืองอยากเห็น คนต่างชาติอยากจะมาลองชิมลองชม แล้ววันนี้เขาได้ร่วมกันในการทำให้มีทางลาดทำให้ความสามารถในการรองรับ มีที่พัก มีร้านอาหาร มีระบบในการดูแล ทำให้คนที่จำเป็นจะต้องใช้ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการเข้าเยี่ยมชมถึงวัฒนธรรมท้องถิ่นมาถึงได้ จึงถือได้ว่าวันนี้สามารถประกาศได้เต็มปากเต็มคำว่าที่นี่อยู่ในศักยภาพที่จะนำไปขายในเวทีสากลต่อไปได้อีกด้วยครับ
ตลาดน้ำหลักห้าดำเนินสะดวกเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล